แสดงเสร็จแล้วก็รื้อแล้วครับพี่น้อง รื้อไปงานหน้าต่อ ตอนนี้กำลังลงครับ ลงจอครับ จอจะเสร็จแล้วครับพี่น้อง จอ LED เราจะเสร็จกันแล้ว <coughs> จะเสร็จกันแล้วครับ มาทางนี้ บรรยากาศครับ โอ้ย หนองนี่คือเป็นตาลอยกระทงดีให้ครับ เป็นหนองน้ำ บรรยากาศดีมากครับ สวยงามมาก แล้วครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็กินข้าวรอถ้าขึ้นรถครับ ซุมลูกซุมเต้าซุมไปอาบน้ำก็มี อันนี้บรรยากาศหลังฮ้านครับ บรรยากาศที่กำลังสิเตรียมตัวรอขึ้นรถ เออ มีผู้นอนอยู่นี่พร้อมติลูก ฮะ
แม่นครับผม
เอาหยังก็ปวดขี้ปวดเยี่ยวเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โชเฟอร์รถนอนครับ
ฮะ
โชเฟอร์รถนอน
โอ้ โชเฟอร์แล้วนอนดินซื่อๆ มาคือดีแท้หม่องนี้ ตอนนี้ครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งข้างรถบัสครับ เพิ่นก็พากันอาบน้ำซะเด้ เพิ่นละคนอาบน้ำมาแล้วก็สินอนซะเด้ นอนถ่ารถ นอนรอรถออกครับ ตอนนี้คือบรรยากาศครับ สิเป็นจั่งซี้ แบบนี้ก็คือเป็นชีวิตของหมอลำนะครับ หมอลำก็จะประมาณนี้ แสดงเสร็จก็อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็มานอนรอรถออกครับพี่น้อง เนี่ย ลูกสาวข่อยนอนรอ รอรถสิออกซะเด้พี่น้อง บรรยากาศนี้มันจะเป็น ฟีลนี้มันจะเป็นแบบฟีลอารมณ์หมอลำ แต่ก่อน เอาจั่งใด๋จะบ่ทันล้างหน้าอยู่บัดทีนี้
ไปกินข้าวมาครับ
ไปกินไส หมู่คือจั่งล้างเบิดแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวมาครับผม
ไสร้านไหนก๋วยเตี๋ยว
ร้านนั่นครับ
เอาสร้างว่าแท้
ย่านบ่ทันเพิ่น ก๋วยเตี๋ยวแซ่บก็เลยฟ้าวไปกิน
บ่
ครับ
ป๊าด คนเฮาบ่อยู่หั่น
มีแต่คนเฮาครับ มีแต่คนเฮาอยู่
บ่ โอ้
เสร็จแล้วก็จะมาล้างหน้าอาบน้ำครับ
โอ้ย พี่น้อง อ้าว ลูกเอ้ย ลูกข่อย
มันหนาวพ่อ มันนอนติด
มันอากาศมันเปลี่ยนเนาะ ใช่ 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 ครับพี่น้อง เว้าให้หมู่ดีดี คือบ่หลับบัดนี้
กำลังสิหลับ
ฮะ ไผนอนอยู่ข้างๆ โอ้ย พระเอกตาย พระเอกเบิดพี่น้อง
พ่อเลยครับ โอ้โห ข้อยกำลังสิเชื่อมกี้ ข้อยว่า
โอ้
ว่าเจ้าเปิดหนัง
ตาย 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 พี่น้อง นอนถ่ารถ
กำลังจะหลับ
มา สุมีเปียกคือดีแต่ว่า
มันนอนบ่แก่นอนปวดหลัง นอนตื่น
มันคือยังมันนอนหลัง
เพิ่นทำความสะอาดอย่างดี ผู้ใดน้อนอนนี่ครับ โอ้ อาจารย์นักดนตรีครับพี่น้อง โอ้ย ว่าแม่นหลับล่ะ
กำลังสิหลับครับ โอ้ย ปิดกล้องแล้วตื่น
เพิ่นสร้างศาลาใหญ่ครับ อันนี้ศาลาใหญ่เลย บรรยากาศดีดีพี่น้อง คุณหนองน้ำเพิ่นวัดนี่วัดใหญ่วัดกว้างครับ วัดใหญ่วัดกว้างมาก ตรงนี้คงถ้าเป็นลอยกระทงคงจะดีมากเลยเนาะ เพิ่นจัดงานลอยกระทงคือสิดีหลายครับ ปลาเป็นตาหลาย ปลาเป็นตาโตใหญ่ครับ เชื่อเลยว่าปลาหนองนี่ตัวใหญ่แน่นอน ฟ้าใหม่ฝนใหม่มันบ่ออกจากนี่ติ ปลาบ่ท่อขาท่อขานี่ติ มีรถขายของพร้อมครับ หลังเวทียามมื้อเช้า มื้อนี้บ่มีปิ้งมีย่าง ธรรมดาสิมีปิ้งมีย่างครับ อื้อหือ พุ้นมาแล้วครับพี่น้อง มาแต่ทางวัดพุ้น พุ้นพี่น้องกำลังมา ไปอาบน้ำไปกินก๋วยเตี๋ยวนำพะนะวา พะนะวา เอ้า คนสองคนเขาทำอะไรกันนี่ อ๋อ เขาเจ้ากำลังเรียนหนังสือ ใช่ไหม
ทำวิจัยครับ
ทำวิจัยเรียนหนังสือ ป.โท พะนะวา อันนี้ก็ ป.โท ด้วยครับ อันนี้ก็ ป.โท เหมือนกัน กำลังเรียนหนังสือครับ เขากำลังเรียนหนังสือกันทั้งสองคนเลย พี่แม็กนะครับ แล้วก็พี่ยิวครับ ตอนนี้กำลังเขม็งเคร่งเครียดจนหัวขาวหมดแล้วครับพี่น้อง
ช่วงนี้ครับ ช่วงเคร่งเครียดครับช่วงนี้
ตื่นเช้ามาก็ต้องทำงาน เอาผลงานไปส่งอาจารย์นะครับ บัณฑิต มข นะครับเนี่ย พากันมาแต่ไสล่ะ ร้านค้าเพิ่นขายหยังอยู่หั่น บ่ บ่
จนว่าร้านค้าขายของตัวจะพอก็แล้วว่า หลายอย่างอยู่จ้า ดีนะมันยังตอบบางที
แม่นบ่ ถามมันเกิดว่าจะได้ก่อน
ร้านค้าก็สิขายของตัวพอ
โอ้ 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 หนักโพด ครับ รถเก๋งใครคันขาวๆ อ่ะ
คนมาฟังหลัง
เห็นแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วครับพี่น้อง เพิ่นขายหยังไปเบิ่งกันเนาะ เอ๊ะ กาแฟข่อยเอาลงจากรถเบิดละบ่ยิว กาแฟดำพ่อเอาลงจากรถหมดแล้วใช่ไหม โอ้ย เอาลงเบิด กาแฟดำ กาแฟนี่กินบ่ได้ มันอ้วน
กินไปก่อนพ่อ อันกาแฟดำมันบ่มีหม่องเสียบน้ำร้อน
เออ เขาเอาลงเบิดแม่นสี่กระปุก
ปลูกมีอยู่จ้า เทิงรถ แต่ว่าหนูบ่มีน้ำร้อนพ่อ
เอาติ
จ้า
โอ้ เจ้ามีกาแฟดำอยู่บ่
มี กูก็กินแต่กาแฟดำคือกัน
เนาะ อีได้มาเอาน้ำร้อนลาวนี่ ข่อยขอน้ำร้อนนำเจ้าเด้บ่นาง
ขอเอาแก้ว
เนาะอีหล่าเนาะ ไปมาดามไปเอามานำแม่ แม่ปูมานำนี่เด้อลูกเด้อ ซองหนึ่งเด้อ อันพ่อกำลังลดน้ำหนักเลยอีหล่า มื้อนั้นพ่อขออนุญาตเอาน้ำร้อนนำเจ้าก็ได้นะลูกเนาะ
จ้ะ
แต่ก่อนน่ะกินอันนี้ลูกซุมื้อ มาในกินแล้วขี้โพมันออกไหม จ้า แม่ค้าอีหล่า นางอายุจักปี
19 จ้ะ
ป๊าด ขายแบบนี้จักปีแล้วนี่
โคกโคก
2 ปีกว่า 3 ปี
นี่แหละพี่น้อง คนฮู้จักทำมาหากิน มีอาชีพติดโต รายได้บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ รายได้ต่อเดือนเนี่ยขายเนี่ยเนาะนางเนาะ พ่อฮู้จักดี เพราะว่าพ่อมีลูกมีหลานขายอันนี้แหละ แบบเจ้าเลย มีรถซาเล้งนี่แหละ เขาขี่เลาะตลอดเลย เลาะตลาดเลาะหยังน่ะ ได้ดีครับ 19 ปี ฮู้จักทำมาหากิน สุดยอด